สวัสดีครับ ทุกคนจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อโอปอที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ครั้งที่แล้วอาจารย์ได้ให้ทุนคุณโอปอไปเปิดร้านทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หลังจากที่อาจารย์ปล่อยคลิปไปเสร็จเรียบร้อย มีคนสอบถามมาเยอะมากนะครับว่าตอนนี้คุณโอปอเป็นยังไงบ้าง คนขับแกร็บมันไม่ผิด แต่มันไม่ได้ทำให้ลูกคุณและตัวของคุณหลุดพ้นจากคำว่าทุกข์ และมันไม่มีอะไรเป็นของคุณเลย
ใช่ค่ะ
คุณขับให้เขาคุณได้กินไปวันๆแต่ไม่ได้สร้างอะไรให้กับตัวเองและก็ลูกในอนาคตเลย แต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจของตัวเอง คุณกำลังสร้างอนาคตไว้ให้ตัวเองและก็ลูก เก็บน้ำตาไว้ไม่ร้องแล้ว ให้มันไหลอยู่ข้างในกัดฟันสู้ต่อ และสู้ครั้งนี้ เป็นการลุกขึ้นสู้พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ให้ลูกรู้ว่าเรารักลูกแค่ไหนลูกฉันโตมาลูกฉันจะภูมิใจ ฉันจะไม่ใช่คนที่วิ่งไปหาเพื่ออยากทำงานกับใคร แต่ในอนาคตร้านของฉัน จะกลายเป็นร้านที่ใครๆก็อยากจะมาทำงานด้วย
ค่ะ อันนี้
เพราะเถ้าแก่เก่ง และในวันนี้อาจารย์ได้เดินทางมาเชียงใหม่อีกครั้งครับเพื่อทำพิธีสืบชะตาหลวงดวงจักรพรรดิให้กับกลุ่มลูกศิษย์ที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กับอาจารย์ครับและตั้งใจจะมาเยี่ยมคุณโอปออีกครั้งว่าการเปิดร้านเป็นอย่างไรบ้างการเดินทางมาครั้งนี้ของอาจารย์คุณโอปอไม่ทราบนะครับว่าอาจารย์มาโดยให้นัดที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของอาจารย์เป็นคนติดต่อไปครับแต่ตอนแรกที่โทรติดต่อไปคือติดต่อไม่ได้ไม่มีคนรับสาย
สวัสดีค่ะ
สรุปทำเศร้า
คุณโอปอใช่ไหมคะ ค่ะ คุณโอปอ
ค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะ ได้ยินค่ะ คุณโอปอได้ยินไหมคะ คุณโอปอคะอ๋อ เพราะหนูทัก ไลน์ไป เขาก็ อ่านไม่ตอบค่ะ
เราจึงตัดสินใจให้นัดเดินไปหาที่บ้านตัวอาจารย์เองก็ลุ้นนะครับว่าจะสามารถติดต่อคุณโอปอได้หรือเปล่า
คุณเก่งนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่า
อ๋อเมื่อกี้โทรหาพี่ใช่ไหมคะสัญญาณมันไม่ค่อยดี
แวะมาแถวนี้ ใช่ใช่ ค่ะ
และในที่สุดนัดก็เดินออกมาพร้อมกับคุณโอปอครับนัดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของคุณโอปอเพื่อไปที่ร้านและตัวอาจารย์เองก็นั่งอยู่บนรถตู้ขับรถตามไปครับ นั่งรถมาประมาณ5นาทีในที่สุดก็มาถึงร้านของคุณโอปอครับมันคือความสุขที่การช่วยเหลือในวันนั้นของอาจารย์ทำให้คุณโอปอได้เริ่มต้นก้าวใหม่ในชีวิตอีกครั้งครับ
อ๋อร้านนี้ ร้านนี้เหรอ
สวัสดีค่ะ
เปิดตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอาวันนี้ไม่ได้เปิดร้านเหรอ
ใช่ค่ะอะไร
เราเปิดมากี่วันแล้วครับ
ได้ 3 อาทิตย์ค่ะ
3 อาทิตย์3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังไม่ค่อยได้ค่ะคุณเอเพราะว่าช่วงนี้ช่วงตอนเย็นเนี่ยรถจะผ่านไปมาแล้วก็ไม่มีคนเดิน
ขายมา3 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
ยังไม่เห็นกำไรถูกไหม
ใช่
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า อาจจะเพราะว่าหนูมาตั้ง ร้าน ตอนเย็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า แล้วก็ใหม่ๆยังไม่มีคนรู้จักแถวนี้รถผ่านไปเยอะแต่ว่าไม่มีคนเดิน
อ่ะคนไม่รู้จัก
ใช่
ทำยังไงให้คนรู้จักสมมติเราเปิดร้านอ่ะแล้วลูกค้าไม่รู้จักร้านเราอ่ะมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของลูกค้า เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องโปรโมท ให้ลูกค้ารู้จัก ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าดูหน้าร้านอย่างเงี้ยเราขายอะไรนะครับ
ใช่ โรตี
ขายโรตีตรงไหนที่มันบ่งบอกว่าลูกค้าจะได้รู้จักว่านี่คือร้านโรตี
โรตีโอ่ง หนูมีป้ายอยู่ป้ายอยู่
ป้ายตรงไหน ร้านของคุณโอปอยังเปิดได้ไม่นานครับและกำลังพยายามต่อสู้อยู่ท่านใดที่ผ่านมาเชียงใหม่ฝากแวะอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กับคุณโอปอคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใจแกร่งคนนี้ด้วยนะครับเรามีอะไรในมือเราบ้าง
โทรศัพท์ค่ะ
มีโทรศัพท์เรามี Facebook ไหม
มีค่ะ
มีเรามี Facebook เรามีโทรศัพท์ เรารู้ไหมว่าในแต่ละจังหวัด จะมีกลุ่ม ที่เป็นกลุ่มปิด
ใช่ค่ะหนูก็โพสต์ไปในกลุ่มของ ของกินเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราอ่ะต้องไปพัฒนาคอนเทนต์ใหม่
ค่ะ
เวลาที่เราเห็น คอนเทนต์คนคนหนึ่งเขาขายของขายอาหารอย่างเงี้ยมันจะมีของคนที่เราสนใจกับคนไม่สนใจใช่ไหม
ใช่
คอนเทนต์แบบไหนรูปภาพแบบไหนคลิปแบบไหนที่เราจะไม่สนใจครับ
หนูว่าสะดุดตาก็คือรูปภาพอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเราทำของเราสะดุดตาหรือยัง
ยัง
ไปทำ แค่นี้เองมันไม่ได้ซับซ้อน ถ้าลูกค้าไม่รู้จักเราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้ารู้จักว่าเราอยู่ที่นี่พยายามดูว่าคนที่เขาสำเร็จอ่ะเขาทำยังไงคอนเทนต์ทำยังไงบ้างขายของยังไงบ้างจัดร้านยังไงให้น่าสนใจบ้างให้น่ากินบ้างแล้วลูกเป็นยังไงบ้างตอนนี้ happy ขึ้นไหม
ค่ะลูกก็ ดีขึ้นแล้วก็มีเวลาได้อยู่กับลูกแต่ว่า จริงๆแล้วช่วงนี้หนูออกมาขายของเนี่ยหนูก็ไม่ค่อยได้อยู่กับลูกหรอก
จำไว้อย่างหนึ่งนะ เวลาที่เราอ่ะออกมาขายของอ่ะเราไม่ได้อยู่กับลูก เราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เวลานั้นน่ะคุ้มค่ามากที่สุด เข้าใจไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการว่าทำให้คุ้มค่าที่สุดคือทำยังไงก็ได้ต้องขายดีที่สุด ให้เกิดประโยชน์ที่สุด เราจะไม่นั่งรอลูกค้า เราต้องทำทุกอย่างเพื่อดึงดูดให้ลูกค้ามาหาเราให้ได้
ค่ะ
อย่ายอมแพ้สู้ต่อไปนะ
ได้
การต่อสู้ในชีวิตของเราแต่ละคนอาจเจอเรื่องที่ดีหรือร้าย แต่ท้ายสุดแล้วถึงแม้เรื่องที่เราจะต้องเจอจะร้ายแค่ไหน คนคนเดียวที่จะทำให้เราผ่านมันไปได้คือตัวเราเอง และการต่อสู้นั้นไม่ได้ต้องต่อสู้กับศัตรูที่ไหนครับ แต่เป็นการต่อสู้กับหัวใจตัวเอง สู้ทั้งๆที่หัวใจมันท้อ สู้ทั้งๆที่หัวใจมันอ่อนแอ สู้ทั้งๆที่หัวใจมันบอกว่าขี้เกียจ สู้ทั้งๆที่หัวใจมันบอกว่าอยากจะยอม เพราะทุกการต่อสู้ของเรา มันไม่ได้มีความหมายแค่กับตัวเรา แต่มันมีความหมายกับคนที่เรารัก และในวันข้างหน้าเราจะได้เล่าเรื่องราวของเราให้กับลูกๆของเราฟัง ว่าพ่อกับแม่ของเขาคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงแม้เจอเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสมากแค่ไหน หัวใจก็ยังแกร่งเพื่อลูกของเขาเสมอ เป็นกำลังใจให้กับคุณโอปอและนักสู้ทุกคนครับ